สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot นะคะ <laughs> ก็วันนี้เราจะทำ topic พิเศษนะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับ เอฟ ซี น่ารักของเราทุกๆท่านนะคะ กับ topic ในวันนี้ก็คือ ศักยภาพที่แท้จริงในตัวเรานะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นของชาววันพฤหัสบดีนะคะ อ่าซึ่งปกติเราก็เน้นในการสร้างแรงบันดาลใจอยู่แล้วนะคะ แต่ topic นี้เจาะลึกเข้าไปอีกค่ะ เพื่อให้ เอฟ ซี อ่าน่ารักของเรานะคะ มาลุกขึ้นมามองหา ลุกขึ้นมาพัฒนา ลุกขึ้นมาเจียระไนศักยภาพที่แท้จริงในตัวเรานะคะสำหรับชาววันพฤหัสเรามาดูซิว่า คลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้น ให้คำแนะนำให้พลังงานอะไรดีๆ กับชาววันพฤหัสของเรานะคะ เห็นชัดๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ Leadership กับ Past Life มาคู่กัน แถมมีคำว่า Partnership นะคะกับ Support มาด้วย โอ้โห แม่เจ้า นะคะ มันบ่งบอกค่ะว่าศักยภาพของชาววันพฤหัสนั้นคือ การเป็นผู้นำ ซึ่งคำว่าผู้นำของยูนิคอร์นหมายถึงการส่งต่อ การบอกต่อสิ่งดีงาม การขยายองค์ความรู้ ขยายสิ่งดีงามนะคะ ซึ่งเรารับตรงมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับตรงมาจาก สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกป้องคุ้มครองเรา แล้วก็มีหน้าที่ส่งต่อให้กับมนุษยชาติ เขาใช้คำว่าทั่วโลกเลยค่ะนะคะ ต่อไปนะ แล้วคำว่า Past Life นี่ก็คือดวงจิตที่มีคำว่า Deep Wisdom ค่ะ เป็นดวงจิตเก่าแก่ที่สะสมคุณงามความดีสร้างบารมีมาเนิ่นนานนะคะ แล้วมาถึงภพชาตินี้ก็ยังต้องสร้างต่อไป แล้วก็มีหน้าที่ในการที่จะขยายสิ่งนี้ออกไปอีกนะคะ มาสองเด้งค่ะ ศักยภาพอันลึกล้ำของชาวพฤหัสนะคะ ซึ่งก็มีวิธีเดียวคือการนั่งสมาธิซึ่งมาคู่กันในการฝึกฝน ซึ่งโดยปกติเนื้อแท้ของชาวพฤหัสแล้วส่วนมากแนวโน้มนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ธรรมอยู่แล้วระดับหนึ่งนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเราเนี่ยนะคะ อยู่คู่พร้อมพร้อมกับเรามาตั้งแต่เกิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเป็นดวงจิตที่เป็นดวงจิตเก่าแก่ที่สะสมบุญบารมีมาระดับ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถเชื่อมต่อ รับพลังนะคะ รับสิ่งดีงาม รับองค์ความรู้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรง เพื่อทำหน้าที่ขยายต่อ เพื่อทำหน้าที่บอกต่อมาสองเด้งค่ะ ปกติแค่เด้งเดียวก็หนักอยู่แล้วนะคะ มาสองเด้งเลยนะคะ แล้วมันก็มีมันก็แน่อยู่แล้วค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี้ยจะคอยดูแลปกป้องคุ้มครองเราเป็นเงาตามตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะถ้าถามว่าศักยภาพที่แท้จริงในตัวเรานั้นบอกได้เลยค่ะ ว่าไม่ธรรมดา Deep Wisdom ค่ะ ดวงจิตนะที่ชาญฉลาด นะแบบล้ำลึกเลยนะคะ เพราะว่าสะสมบุญบารมีมาเนิ่นนานหลายภพหลายชาติมากแล้วนะคะ มาภพชาติปัจจุบันมีหน้าที่ขยาย มีหน้าที่ส่งต่อ มีหน้าที่บอกต่อนะคะให้กับชาวโลกเขาใช้คำนี้เลยนะคะนะมันจะมีการ support อยู่แล้วไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าคุณนะชาว วันพฤหัสแต่งงานก็จะเจอคู่ support อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะนะคะแต่ว่าชีวิตของชาววันพฤหัสนะคะ ที่เห็นก็คือ forgiveness นะถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ต้องมีเรื่องยับมาก่อนแน่นอนค่ะ ต้องเกิดการยับ เยินมาแน่นอนค่ะ ยับแบบไม่ให้ตั้งตัวด้วยนะ หรืออีก ด้านอื่นๆด้วยก็ ชาววันพฤหัสค่ะ จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบไม่ คือเรื่องเรื่องช็อกอะค่ะ เรื่องช็อกแบบเกิดขึ้นแบบ เปลี่ยนงานกระทันหัน เกิดอุบัติเหตุเกิดในชีวิตกระทันหันนะคะอยู่เป็นประจำอยู่เรื่อยๆ แน่ๆค่ะนะคะ The Tower ถึงขึ้นออกมา ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเฉพาะเรื่องงาน จะมีการย้ายที่ย้ายทางย้ายบ้านย้ายงานแบบกระทันหันชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นแบบกระทันหันอยู่บ่อยๆนะคะ ส่วน อีกนัยยะหนึ่งของคำว่า forgiveness ก็คือ ต้องมีหัวใจของการให้อภัยค่ะนะคะต้องเข้าใจว่าโลกนี้สัจธรรมค้ำจุนโลกก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกัน การไม่ผูกพยาบาทจองเวรซึ่งกันและกันนั่นแหละ คือเป็นสิ่ง ที่จำเป็นต้องทำหรืออีกนัยยะหนึ่งก็เป็นเนื้อในของตัวของชาววันพฤหัสนั่นแหละค่ะนะคะซึ่งอ่าและอีกตัวหนึ่งที่มองเห็นก็คือ Divine Order ค่ะ นี่คุณมี Divine Order มาในตัวค่ะ คุณนะคะดวงจิตที่คุณสะสมบุญบารมีมา คุณก็มี Divine Order ที่มาในภพชาติปัจจุบัน คุณมีหน้าที่เป็นผู้นำค่ะ ผู้นำสาร ผู้นำผู้บุกเบิกสิ่งดีงาม นะคะเพราะยุคนี้เป็นยุคของการ rebirth อยู่แล้ว เป็นการเป็นยุคของการที่อ่าสวรรค์ เกณฑ์ไพร่พล เกณฑ์กองทัพสวรรค์ เกณฑ์ทหารสวรรค์มาเพื่อทำงานกันอย่างมากมายมหาศาล คุณคือ leader ค่ะ ศักยภาพที่แท้จริงในตัวคุณคือ leader ในการส่งต่อสิ่งดีงาม ในการประกาศในการนำทาง หนทางแห่งแสงสว่างไปสู่ชาวโลกนะคะออกจากตัวคุณค่ะออกจากศักยภาพอันมากมายในตัวคุณความชาญฉลาดในตัวคุณมหาบุญบารมีที่คุณสะสมมาเนิ่นนานในตัวคุณ คุณมี Divine Order ในตัวคุณค่ะ นะเพราะฉะนั้นคำว่า Divine Order ก็คือถ้าคุณไม่ตื่นรู้ถ้าคุณไม่ตระหนักรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ กระแทกคุณแน่นอนค่ะจะเล็กจะน้อยนะคะแล้วแต่ว่าคุณนอนหลับทับสิทธิ์นานแค่ไหนนะคะ อย่างผู้อ่านเนี่ยนอนหลับทับสิทธิ์มานานค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็โดนกระแทกแรงเป็นธรรมดาค่ะ Divine Order ที่โดนเพื่อให้เราลุกขึ้นมาค้นหาศักยภาพที่แท้จริงในตัวเรา แล้วเมื่อเราค้นพบเจอคุณจะรู้ว่า ความเจ็บที่คุณเจอนั้นมันคู่ควรที่ได้เจ็บ มันคุ้มค่าที่ได้เจ็บนะคะเพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสบดีถ้าคุณมีอะไรยับยับในชีวิต นั่นขอให้คุณรู้ว่าเป็นการสะกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณลุกขึ้นมาฝึกฝนตัวเองค่ะ นะคะ อ่ะชาววันพฤหัสเนี่ยจะมีเทคนิคมีคารม ที่มันแยบยลมันชาญฉลาดปกตินะคะอ่ะมีคำว่า destiny ค่ะคุณโดน นะใบสั่งตรงมาแน่ๆคุณไม่ต้องกลัวค่ะคุณโดนใบสั่งตรงมาแน่ๆค่ะสำหรับชาววันพฤหัสมาออกทั้ง Destiny นะพรหมลิขิตออกทั้ง Leadership Partnership แล้วก็ Patient Divine Timing ด้วย Divine Order ด้วยไม่ต้องกลัวค่ะนะคะคุณสมบัติของคุณนะคะอีกอย่างหนึ่งแท้จริงรับรองต้องมีแน่ๆค่ะความกตัญญูรู้คุณเพราะคุณได้รับออเดอร์มาขนาดนี้ คุณมีหน้าที่ตอบแทนคืนสู่ นะพลังงานที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองนะอย่างผู้อ่าน สัมผัสพลังงานนั้นได้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วมันน้อมรับด้วยความ กตัญญูรู้คุณด้วยน้อมรับพลังงานนั้นด้วยความปิติยินดีด้วยนะคะ ถ้าเราฝึกฝนได้ในระดับหนึ่งจนเราเข้าใจถึงศักยภาพที่แท้จริงในตัวเราคุณจะรู้ว่าตัวคุณนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูรู้คุณอย่างที่ผู้อ่านทำขอบคุณออกมาสารพัดขอบคุณ ขอบคุณร่างกายของตัวเองขอบคุณเงินขอบคุณลมหายใจนะคะ อืมขอบคุณสรรพสิ่งที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองเรานะคะถ้าคุณฝึกฝนคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องขอบคุณเพราะว่าสิ่งที่อยู่รอบข้างเรานั้น support เรานะคะช่วยเหลือเรามากมายเหลือเกินนะคะพลังงานเหล่านั้นคอยดูแลปกป้องคุ้มครองเรา ไม่เคยทิ้ง เราเลยแม้เสี้ยววินาทีเดียว คำนี้ไม่เกินจริงค่ะ คุณก็รู้นะคะ อากาศที่เราหายใจอยู่นะคะ ไม่เคยขาดหาย ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะคะ แผ่นดินที่โอบกอดเราอยู่ ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะคะ คือพลังงานพวกนี้ คอย support เราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราฝึกฝนจนเราสัมผัสพลังงานพวกนี้ได้ หัวใจเราไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ อู้อ่านทุกคลิปเป็นทุกคลิปเลยค่ะ ทุกวัน เป็นทุกวันเลยนะคะ แล้วความซื่อสัตย์ไม่ต้องกลัวค่ะ เป็นนิสัยสันดานของคนวันพฤหัสแน่นอน ความซื่อสัตย์นะ แต่จริงๆมันก็เป็นคุณสมบัติของคนดีอะค่ะนะ คนดีไม่ว่าจะเกิดวันไหน ถ้าคุณเป็นคนดี คุณจะมีความกตัญญูรู้คุณและความซื่อสัตย์อยู่ในเนื้อในของคุณแน่นอน สำหรับคำว่าคนดีนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าคนดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ forgiveness การให้อภัย การไม่ผูกพยาบาทอาฆาตนะคะ อืม การส่งพลังงานดีๆนะคะ แต่เราฝึกฝน ถ้าเราฝึกฝนได้ ถ้าเราสามารถเจียระไนคุณค่าอันยิ่งใหญ่งดงามในตัวเรานะคะ คุณจะรู้ว่ามัน ช่าง กับวันที่เราต้องเจ็บ มันต้องเจออะค่ะ เพราะว่าไม่เจอเราไม่ฝึกจริงๆ ผู้อ่านเจอพระเจ้ามาตั้งแต่อายุยี่สิบยังลืมพระองค์ไปตั้งนานเลยอะ เล่นอยู่กี่ปีคะ ตั้งแต่อายุยี่สิบ โอเคก็ฝึกมั่งเล่นมั่ง ฝึกมั่งทำมั่ง ฝึกไปฝึกมา ขาดนะตัดขาดเลยแบบไม่ทำเลยเนี่ย ประมาณปีสองพันสิบสี่นะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย สิบแปดเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้ทำเลย นะ แต่จริงๆสายเลือดมันมีก็จะมีบางครั้งที่คิดถึงแวบๆมานะ แวบๆมาแต่ก็ไม่เคยทำจริงจังนะคะ เป็นเวลานานพอสมควร เพราะฉะนั้นมันก็ต้องโดนกระแทกเป็นธรรมดาค่ะนะคะ แต่พอโดนกระแทกเสร็จพอตื่นรู้เสร็จก็รู้ว่า คุ้มที่ได้เจ็บค่ะ คุ้มที่ได้ยับ คุ้มที่ได้พัง ไม่เป็นไรค่ะ มันคุ้มค่ามากๆนะคะ มันต้องโดนนะคะ <laughs> นะคะ มัน มันโดนแล้วมันคุ้มค่ะ Divine Order ที่เรามี เราต้องทำค่ะ เราต้องลุก คือสำหรับชาวพฤหัสนี่ระบุเลยว่าเป็น Divine Order ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่โดยตรง มันเป็นพรหมลิขิตที่มันเกิดมาพร้อมกับตัวเราเลยอะค่ะ นะคะ สำหรับชาวพฤหัส แต่ทุกวันนั่นแหละค่ะ ที่อ่านมาก็คล้ายๆกันหมด แต่มันจะไม่ไม่เหมือนกัน เพราะว่า เราแจกไพ่แบบ อ่า เจ็ดกองอะค่ะ เราจะแจกแบบเจ็ดกองมันจะไม่ซ้ำกันนะคะ แต่มันก็จะมีความคล้ายกัน เนาะ เพราะว่าทุกคนมีหน้าที่เหมือนกันหมดอะค่ะ ในทุกวันพ่อรักเท่ากันนะคะ จริงๆ พ่อไม่เคยรัก แต่มันจะมีความงาม มีหน้าที่ มีแสงที่ต่างกันเท่านั้นเองนะคะ เนี่ย ความอุดมสมบูรณ์รออยู่นะคะ นะคะ เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณมีแรง support ครอบจักรวาลนะคะ คุณระลึกถึงองค์ไหนคะ มาแน่นอนค่ะ คุณลุกถึงองค์พระแม่ธรณีใช่ไหม องค์แม่แม่คงคานะ เออ องค์เสือเทพนะ นะ ท้าวเวสสุวรรณ อืม องค์พระพิรุณนะ ท้าวอ่าวิษณุอ่าองค์ศิวะ อ่าองค์พระพิฆเนศนะ รับรองค่ะ มาทุกองค์ ขอให้แค่คุณระลึกถึง โดยการใช้การฝึกสมาธินะคะ เพราะว่าคุณมีเป็นคนที่มี เทคนิคมีคารมนะคะ เป็นต่ออยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัวค่ะ และถ้าคุณฝึก ถ้าคุณยังไม่มีนะ คุณฝึกคุณเป็น โอ้โห นักพูดแบบ อืม ไม่ต้องบอกค่ะ นะคะ บอกได้เลยค่ะ ว่าชั้นยอดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเราตีความหมายของ อ่า Oracle ให้ฟังเลยว่าศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณนั้นมันประมาณไหนนะ ฟังไปเลยค่ะ เปิดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาตีความของ อ่า ทาร์ลอตกันนะคะว่า โดยเนื้อในของเราแนั้นนะคะ เนื้อในของเราจริงๆแล้วมีอะไรบ้างนะ คุณสมบัติของชาววันพฤหัสก็คือ ต้องมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบช็อกค่ะ แบบไม่ให้ตั้งตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีจินตนาการ มี อ่า มี มีศิลปะอะค่ะ ในตัวเองนะ ชาวพฤหัสจะมีศิลปะในตัวเอง แล้วก็ทรงเสน่ห์มาก เจ้าเสน่ห์มากมากค่ะ นะคะ นั่งอยู่เฉยๆค่ะ เดินผ่านเฉยๆนะคะ อืม เสียงนกเสียงกามันก็จะเห่าหอนอยู่เรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็เป็นคนใจดี เป็นคนใจบุญค่ะ เป็นคนใจดีใจบุญ ฉลาดล้ำลึกไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณมี อ่า ตัวนี้ออกมา Deep Wisdom เนี่ย คุณฉลาดแน่นอนค่ะ นะ อาวุธครบมือนะคะ แล้วก็จะมีลูกแข็งๆด้วยนะ เออ ลูกแข็งๆ ลูกของนักสู้นะคะ เอ่อ พร้อมปฏิวัติค่ะ บางทีก็พร้อมบวกในบางโอกาสนะคะ อืม นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความฉลาด อันนี้บ่งบอกความฉลาดเรียนรู้เร็วค่ะ อ่ะ เข้าใจอะไรได้ง่าย อ่ะ เข้าใจอะไรได้ง่าย หรือบางทีก็คือหมายถึง energy ของคนที่เข้ามาดู เข้ามา อ่า วันพฤหัสเนี่ย ที่มาดูก็คือเป็นคนที่ตีโจทย์นะคะ อ่า ลงละครจักรวาลนี่แตกไปกระจุยแล้วค่ะ แตกกระจุยไปแล้วค่ะ มีคนมีเซนส์นะ มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณมี past life leadership อย่างเงี้ย คุณต้องมีแน่นอนค่ะ นะ อันนี้เป็นของการันตีว่าคุณต้องมีแน่นอนนะ สำหรับ High Priestess เนี่ย เพราะคุณมีดวงจิตเก่าแก่ขนาดนี้ คุณมีการสื่อสารตรงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หน้าที่ของคุณคือส่งต่อ ทำหน้าที่ leadership ค่ะ ทำหน้าที่ส่งต่อนะ บอกต่อนะ สิ่งที่คุณรับสารมาจาก พระเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเซนส์นี่ต้องมีแน่นอน แล้วก็เป็นคนที่เที่ยงธรรมเที่ยงตรง ไม่ต้องบอกค่ะ เนี่ยนิสัยแบบนี้ยอมหักไม่ยอมงอค่ะ นะ เป็นไม่ใช่ยอม เป็นคนที่เที่ยงตรงเที่ยงธรรม ไม่ชอบเรื่องโกหกค่ะ เล่นกันตรงๆ อันซื่อๆ เล่นต่อหน้าอย่าเล่นลับหลัง เจาะกันตรงๆ พูดกันตรงๆ เจ็บก็คือเจ็บ จบก็คือจบ เอาตรงๆ นะ เออ อย่ามารอบกัดประมาณนี้ค่ะ ไม่ชอบมากๆนะคะสำหรับชาวพฤหัส แล้วก็ชอบ อ่า เป็นคน บางโอกาสนะคะบางครั้งชอบอยู่คนเดียวนะคะชอบปลีกวิเวกชอบสันโดษนะคะอ่าบางอารมณ์นะบางสถานการณ์นะคะ แล้วก็ เรื่องที่ขาดไม่ได้คือเป็นคนรักอิสระมากไม่ชอบการบังคับ จริงๆนะคะสำหรับชาวพฤหัสแล้วก็เป็นคนมีความ อ่อนไหวนะคะบางอารมณ์เป็นคนขี้สงสารค่ะนะเป็นคนขี้สงสาร ใจดีขี้สงสารด้วยค่ะนะคะเป็นคนมีเซนส์นะคะสำหรับนิสัยบุคลิกของชาววันพฤหัสนะโดยคร่าวๆนะคะมันก็คงจะไม่ตรงหมดนะคะแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์เด่นๆนะคะของชาวพฤหัสก็คือฉลาด มันมาต้องมาฉลาดอยู่แล้วค่ะมีเซนส์เนี่ยมันต้องมาแน่นอนค่ะลุคนี้มันต้องมีแล้วศิลปะไม่ต้องกลัวค่ะอืมแล้วความมีเสน่ห์ก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าคุณเป็น past life คุณสะสมบุญบารมีมาเยอะมันต้องมีเสน่ห์แล้วความใจดีมันก็มาคู่กับตัวนี้แหละ มันก็ดึงกับตัวนี้แหละค่ะเสน่ห์ นะคะเนี่ยแล้วความอิสระมันก็ต้องมีค่ะเพราะว่า อืมธรรมดาด้วยจิต ด้วยจิตเริ่มแรกด้วยจิตแท้จริงของมนุษย์นั้นมีอิสระเป็นของตัวเองค่ะเพราะว่าพระเจ้านั้นให้ฟรีวิวกับมนุษย์มาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะรู้ในตัวเราลึกๆเราจะไม่ชอบบังคับนะไม่ชอบการบังคับแน่นอนแล้วการปลีกวิเวกนะคะการปลีกวิเวกมันเกิดจาก อารมณ์ที่เรามีจิตที่ตื่นรู้มาแต่ในอดีตเราจะรู้ว่าจริงๆอ่ะ ชีวิตน่ะ มันมีมุมที่ต้องหลบต้องหลีกนะต้องฝึกนะคะบางทีต้องแอบไปอยู่คนเดียวมองนะคะต้องมองลึกเข้าไปในตัวเองต้องส่องหาตัวเองอยู่ข้างใน นะคะก็คือการอย่าส่งจิตออกนอกนั่นแหละค่ะนะคะถ้าเราส่งจิตออกนอกมากๆมันฟุ้งค่ะนะเพราะฉะนั้นจากดวงจิตที่เราเป็นจิตที่มีพลังนะจากเป็นดวงจิตเก่าแก่เนี่ยค่ะเป็น past life เนี่ยเราจะรู้ว่าการอยู่คนเดียวนั้นมันมีประโยชน์มากๆนะความวุ่นวายนั้นไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เลยเพราะฉะนั้นมันจะมีอารมณ์ที่ชอบปลีกวิเวกนะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะซึ่งเป็นลุคที่ค่อนข้างจะเด่นๆนะคะสำหรับชาวพฤหัสที่เห็นชัดเราจะรู้กันอยู่แล้วละค่ะนะสำหรับชาวพฤหัสก็คือความใจดีแล้วก็จะมีเสน่ห์ นะคะฉลาดด้วยเรียนรู้เร็วนะเรียนรู้เร็วมากเพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยค่ะเกี่ยวกับดวงจิต Deep Wisdom ที่มีในตัวเราแล้วเรามีสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะฉะนั้นต้องมีเซนส์แน่นอนนะคะอืมแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ อ่าเกิดมาเพื่อสะกิดให้เราลุกขึ้นมาศึกษาเพื่อเราขึ้นมาค้นหาศักยภาพที่แท้จริงในตัวเราค่ะเพราะฉะนั้นการค้นหาศักยภาพที่แท้จริงไม่มีอย่างอื่นค่ะคือการนั่งสมาธิค่ะการฝึกจิตการฝึกจักระทั้งเจ็ดนะคะการใช้คลื่นต่างๆในการบำบัดนะคะเพราะฉะนั้น ไม่มีวิธีอื่นค่ะสำหรับ การฝึกที่เราจะค้นหา Deep Wisdom ในตัวของเรานะคะค้นหา ในการที่จะทำหน้าที่ส่งต่อนะคะนะส่งต่อ อ สารจากพระเจ้าสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปให้กับมนุษยชาติทั่วโลกนะคะไม่ได้เล็กไม่ได้เล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์รออยู่ค่ะคุณมีหน้าที่พรหมลิขิตนะคะคุณโดนออเดอร์มาค่ะนะคุณโดน divine order โดนใบสั่งตรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมานะคะสำหรับชาวพฤหัสคุณมีออเดอร์ตรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะค้นหาศักยภาพอันยิ่งใหญ่งดงาม Deep Wisdom ในตัวของคุณค่ะคุณค่าอันยิ่งใหญ่งดงามที่คุณต้องทำมาประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้นะคะความชาญฉลาดในตัวคุณนั่นแหละค่ะนะคะการที่จะค้นหาความชาญฉลาดได้ก็ต้องมีวิธีเดียวคือการฝึกสมาธินะคะคุณสมบัติหลักๆอีกอย่างหนึ่งคือความกตัญญูรู้คุณความซื่อสัตย์นะคะความซื่อสัตย์ความเที่ยงตรงนะคะในตัวของคุณนะคะการให้อภัยนะคะเป็นปัจจัยสำคัญของกลไกสำคัญของโลกใบนี้อยู่แล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวพฤหัสนะคะก็นะคะลุกขึ้นมาค้นหาศักยภาพที่แท้จริงในตัวคุณซึ่งมัน Amazing มากค่ะ ดวงจิตแห่งพรดวงจิตแห่งความชาญฉลาดที่คุณมีหน้าที่ต้องส่งต่อนะคะมันทั้งสองอันนะคะ อ่ะนะมันเป็นความฉลาด มันเป็นความงดงามมันเป็นพลังนะคะ ในตัวของคุณที่คุณต้อง ทำหน้าที่นี้เพราะใบสั่งตรงมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณทำหน้าที่เป็น leader เป็นผู้นำนำข่าวสารนำความมั่งคั่งร่ำรวยนำความเจริญรุ่งเรืองนำความสุขที่แท้จริงไปสู่นำความอุดมสมบูรณ์ไปสู่มนุษย์โลกค่ะเริ่มจากตัวคุณค่ะเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาฝึกฝนกันค่ะ ลุกขึ้นมาค้นหาศักยภาพที่แท้จริงกันค่ะคุณมีแรง support มาสองอันเลยแม่เจ้านะคุณมีแรง support ทั้งภายในและภายนอกขอพูดคำนี้แล้วกันนะคะคุณมีแรง support ทั้งด้านจิตวิญญาณแล้วก็ด้าน ฝ่ายเนื้อหนังมาพร้อมค่ะเพราะว่าถ้าคุณเจอคู่ของคุณนะคะวันที่คุณเจอเขาเขาจะ support คุณอย่างดีวันที่คุณประสบพบเจอกับเขานะคะคนของคุณคู่ของคุณคุณจะได้แรง support อย่างดีแล้วจะทะยานสร้างสิ่งดีงามเป็นคู่บุญคู่บารมีที่สร้างสิ่งดีงามประกาศให้โลกรู้ส่งต่อสิ่งดีงามส่งต่อความมั่งคั่งร่ำรวยส่งต่อศักยภาพอันมากมายมหาศาลนะคะคุณค่ายิ่งใหญ่ไปให้กับบุคคลอื่นทั่วโลกค่ะ มันใหญ่ขนาดนั้นนะคะสำหรับศักยภาพที่แท้จริงของชาววันพฤหัสบดีนะคะมันเลอค่ามันมากมายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาค้นหา Deep Wisdom ในตัวของคุณ ค้นหา หน้าที่อันยิ่งใหญ่งดงามที่คุณได้ออเดอร์ตรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วเมื่อคุณ สิ่งเล็กๆที่สะกิดให้คุณเจ็บๆปวดๆคันๆเมื่อวันที่คุณสามารถค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของคุณคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่าที่ได้เจ็บ มันคุ้มค่ากับความเจ็บปวดที่คุณ ผ่านมา เมื่อคุณผ่านมันมาได้คุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่า นะคะ พระเจ้าพระผู้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสายตา ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเราคือเจ้านายน้อย เราคือ เทพบุตรเทพธิดาตัวน้อยๆ เขาไม่ทำร้ายทารุณคุณมากไปกว่านี้หรอกค่ะนะคะขอให้คุณมีศรัทธาลุกขึ้นมาฝึกฝนเท่านั้นเองแล้วคุณจะรู้ว่าความเจ็บที่คุณได้นั้น มันจี๊ดเดียว แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนมานั้นมันเหลือค่าเหลือเกิน มันล้ำค่าเหลือเกินนะคะ ผู้อ่านอยากจะให้ ชาวพฤหัสทุกคนพฤหัสบดีทุกคนลุกขึ้นมาค้นพบศักยภาพอันยิ่งใหญ่งดงามในตัวตนของเรากันทุกๆคนเลยนะคะขอส่งต่อพลังงานดีงามนะคะจากอ้อมกอด แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอ้อมกอดแห่งพลังแห่งความดีงามที่คอย ดูแลปกป้องคุ้มครองเรา ด้วยหัวใจแห่งความปรารถนาดีจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆนะเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกการคอมเมนต์ดีต่อใจจริงๆเจ้าค่ะขอบคุณจากก้นบึ้งหัวหัวใจนะเจ้าค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ชาวพฤหัสบดีของเราจะสามารถค้นพบศักยภาพที่แท้จริงอันยิ่งใหญ่งดงามในตัวตนของเราได้ในเร็ววันนี้นะเจ้าค่ะขอบคุณเจ้าค่ะสวัสดีนะเจ้าค่ะ